นี่นะครับ อยู่วัดท่าการร้องนะฮะ วันอาทิตย์นะ แต่คนน้อยมากเลยวันอาทิตย์ โอ้โหห้องนี้ สวย โอ้ สวยมาก โอ้โหองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากเลยอะ เข้ามาอลังการเลย
ทำบุญนะญาติญาติยายาจากจังหวัดไหนผมก็ยิ้มให้
สวย
โอ้วันนี้หนูมาเนี่ย พูดไปก็เดี๋ยวโยมจะไม่เชื่อจะไม่อยากออกอากาศเดี๋ยวโยมบอกโคตกโม นะจริงๆนะโยมนี่ส่วนมากเนี่ยหลวงพ่อยิ้มเนี่ยไปโยมขอเรื่องหวยลอตเตอรี่จะได้จริงๆโยม
ศาลานี้น่าจะเก่ามากนะ
โยมมีโชค เหรียญพ่อแก่ใช่ไหมมีโชคนะเมตตามหานิยมเมตตาแถวคนเดิมป่ะเนี่ย ใช่ไหม อนุโมทนาบุญเจริญญาณว่าคนแรกเลยทีแรกว่าคนละคนไม่เห็นพ่อแก่กันเนี่ย เชื้อเชิญเจริญศรัทธาเจริญญากับผู้หนูน้องๆเอ้ยแกไม่ได้ไปกราบไปขอพรผู้ยิ่งเชิญนะโยม
มีราคารูปก็งามสดใส ใบมีในอกขวา เอวบางระหง น้องนั้นตรงตำราหมอลำพาเข้ายาน ขอกอดแก่จนเราสองคน
ไม่อยากจะเจอคนลืมสัญญา
เดี๋ยวช่วยกัน เดี๋ยว เส้นหมี่ เส้นเล็กน้ำตกน้ำใส น้ำตก ใสค่ะ ใส่ไหม
เนี่ยเห็นไหมชิ้นใหญ่มันได้กินทานมันได้ทัน น้ำมันไหลแรงมากไง น้ำมันไหลแรงแล้วมันแบบ มันก็รู้นะมันหันหน้าออกเลยนะ หันหน้าอ้าปากรอเลย เนี่ย
นี่งับแล้วป่ะ งับทันไหม
ทานเดี๋ยวมันก็กินนะมันไปไม่ไหน น้ำมันแรงไง มันกินไม่ทันอาหารไงตุ๊กรีบโยนไป มันกินไม่ทันนะ
โยนไกลไปต้องโยนตรงนี้
อืม
โยนไกลไป
โยนแค่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มันรอตรงนี้ไม่ต้องโยนไกลเออ
ทันไหม
รอก่อน
ไม่ทันเลยป่ะ
ไม่ทัน
ไหลไหลออกไป
นู่นลอยไปนู่นแล้วไม่ได้กินแล้ว
เขาจะโยนไปไกลไง จริงๆมันต้องไม่โยนไกลต้องโยนฝั่งนี้
ทีละน้อยๆให้มันกินอย่าโยนเยอะมันกินไม่ทัน น้ำมันแรงมาก เนี่ยทีละอัน
มันกินไม่ทันหรอก กลางเต็นท์ บอกว่าร้อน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 
เนี่ย เหมือนรู้นะคงเข้ามาขออะไรกินเนี่ย
ไม่เคยกินหรอก ร่มมา
โอ้ลมเย็นจังเลย
ลมเย็น
ลมเย็นปะ ในเลยวัด
ต้นไม้เยอะ
เงียบสงบ เนี่ย แม่พี่ชอบมา เราเดินขึ้นบันไดเอา
ขึ้นลิฟต์หรือเดินพี่น้อง
ลิฟต์ก็ขึ้นได้ยังมีไฟ เราแข็งแรงเราขึ้นบันไดก็ได้ เนี่ยเขามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยทุกเห็นนะ
ขึ้นลิฟต์ปะล่ะ
ขึ้นบันไดก็ได้ง่ายๆ
ชั้นสอง
ขึ้น
อ๋อบันได
บันไดเลื่อน เดินขึ้นไปอ้าวเลื่อนได้ด้วย
ดีป่ะ
อ้าวเลื่อนเลยไป
ทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ไปล่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอก
วัดนี้มันดีจังเลย
เขาสำหรั
ผู้ใหญ่
บคนแก่คนเจ็บเข่าไง
มีทั้งลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อน
เพราะ ว่าทางขึ้นเขาชันเนี่ยนะ พอทางขึ้นชันเนี่ยก็จะแบบเดินกันไม่ไหวอ่ะคนแก่ไม่ใช่
อืม มีทั้งบันไดลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อน
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยมาก
วัดเลย
วัดขุนอินทร์
คุณอิน
โอ้ดูข้างบนเลย สวย แม่พี่ชอบมา มันชอบมานั่งสงบสงบเขาเงียบดีอะดูไหม เงียบสงบนะ โหสวยมาก
อยากถามตัวเจ๋งๆ อยากท่านสุธีแค่นั้น สัมภเวสีเร่ร่อนอย่างเองข้าขี้เกียจถามข้าจะงีบแล้วเว้ย ข้าว่าเอ็งนอนไม่หลับหรอก เดี๋ยวก็มีคนมาหา ใครก็ช่างไม่สนทั้งนั้น ว่าแล้วศรัทธาก็รีบเข้าสู่ภวังค์ และก็ไม่ผิดไปจากที่สาธุว่า คนหลายคนเดินเลาะเลียบลำห้วยมา
เนี่ยขุนอินทร์ เนี่ยรูปท่านนะ